สวัสดีค่ะ มาวันนี้เราก็ จะให้ดูรีวิวสตรอเบอรี่นะคะ เราได้สั่งสตรอเบอรี่เจ้าหนึ่งมาแบบ เอ่อใหญ่มากอ่ะเรายังไม่บอกว่าเราสั่งมาจากที่ไหนนะคะ เราก็จะมาแกะให้ดู ก็คือในกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องทำความเย็นนะคะทุกคนเขาก็ส่งมาแบบเป็นกล่องทำความเย็นเลยอะ่ะ ก็คือนี่ค่ะ นี่ก็มีแบบว่ามีการอัดแบบ ความเย็นมาให้นะคะ เป็นกล่องที่ส่งมาจากเอ่อตู้ความเย็น โอ้ ใหญ่มาก เรามาดูกันค่ะอุ้ยข้างล่างยังเย็นอยู่เลยนะทุกคน ลองแกะดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง ครั้งแรกกับการสั่งสตรอเบอรี่นะคะ โอ้ยติดนิ้วอะทุกคน ได้แล้วค่ะ น่าจะฉ่ำมากๆเลย อ้าย ติดอะ นี่ค่ะ อ่ะ เฮ้ย เปิดไม่ออกอ่ะ ทำไมแกะไม่ออก น่าจะช้ำตอนที่เราแกะนี่แหละ ทุกคนแกะไม่ออก ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันมีแบบ โอ้โห แกะง่ายมาก แต่เราแกะไม่ออกขอโทษนะ ลูกใหญ่มาก แล้วก็ห่ออันเนี้ยมาหมดเลยทุกลูกนะคะ อ่า แล้วถ้าเสียเนี่ยสามารถที่จะ เคลมได้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าชื่อเพจอะไรนะคะ สตรอเบอรี่ปลีกส่งคัดพิเศษ I am Strawberry ค่ะ เดี๋ยวจะฝากแอดไลน์ไว้ข้างล่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดู อันนี้ก็สั่งมาแบบ เยอะมาก เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ไซส์จัมโบ้ ไซส์จัมโบ้เลยนี่ค่ะ แถวแถว เยอะมากก็คืออยากกินนะแม่ ทำไงอ่ะ ก็อยากกินอ่ะ ก็ต้องสั่งมากินเนาะ เออ อ่ะ หยิบให้ดูก่อนหนึ่งลูก โอ้ยมีมือเดียวทุกคน เพราะว่าไม่มีที่แบบที่ตั้งอ่ะ ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะลอง นี่ค่ะ ลูกใหญ่นะเนี่ย ดูดิ ใหญ่ปะ เฮ้ยทุกคน คือดีมากค่ะ แล้วก็สามารถเอ่อถ้าเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย เยอะๆอะค่ะ สามารถถ้าห้าถึงสิบลูกเนี้ย สามารถส่งเคลมได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฉ่ำๆเลย โอ้ยฉ่ำจริงๆนะเนี่ย ก็คือจะแบบ คือหอมมาดีมาก เราจะมากินโชว์กัน ยังไม่ได้ล้างเลยอะชิมก่อนแล้วกัน อืม ทุกคน หวานมาก จริง อร่อยอ่ะ มันดีมากเลยอ่ะ อืม อืม ดีมาก โอเคทุกคน ดีมากอะทุกคน